คำว่า ปาตานีที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันเป็นคำใหม่มากเลยที่เขาสร้างคำว่าปาตานีขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการให้เป็นคู่ขัดแย้งคำว่าปัตตานีซึ่งถ้าพูดคำว่าปัตตานีอย่างเดียวเนี่ยขบวนการเนี่ยเขาจะเห็นว่าเป็นเรื่องของจังหวัดปัตตานีอย่างเดียวแต่ถ้าพูดคำว่าปาตานีขึ้นมาเนี่ยมันก็มีงานวิชาการบางบางชิ้นนะฮะที่ไปรองรับว่าคำว่าปาตานีมันไม่ไม่ได้หมายถึงจังหวัดปัตตานีอย่างเดียวแต่มันรวมถึงนราธิวาสแล้วก็ยะลาและบางส่วนของสงขลาด้วยซึ่งเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดอยู่เพราะว่าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยสี่อำเภอของสงขลาเนี่ยไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปัตตานีโบราณเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยคุณก็รู้อยู่ที่ผมบอกผมเขียนในบทความด้วยซ้ำไหมว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยมันสร้างคำว่าปาตานีขึ้นมาเพื่อแบ่งเขาแบ่งเราระหว่างคนไทยกับคนปัตตานีเนี่ยการที่ใช้คำว่าปาตานีปัตตานีเนี่ยมันต้องการทำให้เกิดสิ่งคู่ขัดแย้งที่ตรงข้ามกันเฉยๆเพื่อหวังผลบางประการหาอ่านได้ครับจากที่ผมเขียนลงไปในหนังสือนิตยสารฟ้าเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อนแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็สามารถดูได้ period แต่ละ period ได้แยกกันอย่างเช่นถ้าปัตตานียุคอยุธยาเนี่ยอ่ะเราอาจจะตอบได้ว่ามันเป็นยุคที่สยามหรือไทยเนี่ยยังไม่ได้มีอำนาจเหนือปัตตานีเด็ดขาดบางช่วงเนี่ยสยามปัตตานีเป็นพันธมิตรกันแต่บางช่วงเขาก็เกิดสงครามกันนะฮะแต่พอมาถึงช่วงสมัยเปลี่ยนถ่ายจากอยุธยาจนถึงธนบุรีรัตนโกสินทร์เนี่ยปริมณฑลทางการเมืองของของสยามไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะแผ่อิทธิพลไปทางใต้เรื่อยๆนะฮะซึ่งส่งผลให้ปัตตานีในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์เราเรียกสิ่งนี้ว่า annexation ก็คือการผนวกดินแดนไม่ใช่การล่าอาณานิคมนะครับมันคนละเรื่องกันกับการล่าอาณานิคมแบบที่เราเข้าใจของฝรั่งไอเนี่ยต้องไปศึกษาให้ดีๆนะครับคือเรามองว่าต่อให้เป็นคนปัตตานีเป็นคนจีนเป็นคนไทยเป็นคนจังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิทธิทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดมีสิทธิ์จะนั่งรถไฟโบกี้ชั้นเดียวกันหมดไม่เหมือนกับมาลายาที่จะต้องแบ่งโบกี้ว่าคนขาวนั่งโบกี้นี้คน native คนมาลายูต้องนั่งโบกี้นี้คนจีนกับพวกอินเดียต้องนั่งอีกโบกี้หนึ่งประเทศไทยไม่มีเรื่องนี้เลย นี่เป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราศึกษาเอกสารประวัติศาสตร์หรือใบปลิวของกลุ่มขบวนการ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันดีนะครับกระบวนการที่ผมหมายถึงคือกระบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นพูโล บี อาร์ เอ็น หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยมีประกาศฉบับไหนเลยที่ออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์แม้กระทั่งแถลงการของกลุ่มพูโลหรือว่าหนังสือตำราประวัติศาสตร์ของกลุ่มขบวนการเนี่ยพวกเขาต้องการต่อสู้ได้รับเมอร์เดกาหรือเอกราชจากรัฐไทยเท่านั้นซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาก็คือรัฐบาลไทยที่เป็นตำรวจทหารในยุคนั้นนะครับไม่เคยปรากฏว่าพวกเขาต้องการที่จะแตะต้องสถาบันเบื้องสูงเลยแม้กระทั่งว่าคนในพื้นที่เองเนี่ยบางคนเนี่ยเคยเป็นอดีตขบวนการเนี่ยแต่ปัจจุบันก็กลับมาทำอาชีพบริสุทธิ์แล้วฮะเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ยังเรียก ในหลวงรัชกาลที่เก้าว่ารายอกีตอคือรายอก็คือกษัตริย์กีตอคือพวกเรานั่นก็แสดงว่าจิตสำนึกของเขาของกระบวนการในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้มองสถาบันกษัตริย์เป็นฝั่งตรงข้ามเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่สิบเองเนี่ยท่านก็ได้สนใจกิจการศาสนาอิสลามมากดังจะเห็นได้ว่าท่านก็เข้าร่วม เกี่ยวกับพิธีศาสนาอิสลามเนี่ยหลายครั้งมากด้วยความที่ธรรมเนียมหรือว่าประเพณีการปกครองของไทยที่พระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่นู้นเลยฮะคือท่านไม่ได้กีดกันศาสนาไหนเลยนะฮะท่านแต่งตั้งขุนนางต่างศาสนามาเป็นขุนนางสำคัญสำคัญหลายต่อหลายกลุ่มเลยอย่างเช่นตระกูลบุญนาคเป็นต้นก็แสดงว่าพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทรงไม่ได้กีดกันศาสนาใดศาสนาหนึ่งให้เข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองในประเทศนี้หรือแม้กระทั่งห้ามไม่ให้พวกเขามีความเจริญก้าวหน้าในสังคมซึ่งไปดูต่างประเทศนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่ศาสนาเดียวกันกับศาสนาที่พระมหากษัตริย์นับถือเนี่ยคุณไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นระดับขุนนางได้หรอกซึ่งสิ่งเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราก็มีเห็นแล้วว่าชนต่างศาสนิกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองได้อย่างไม่มีปัญหา เออไอ้พวกนี้ก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยอยู่ในพื้นที่คือเหตุการณ์สงบงบไม่มาเนี่ยผมบอกนะในพื้นที่เนี่ยมันมีทั้งตำรวจทหารสบตกรมนเนี่ยพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยมันพื้นที่ที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยแข่งกันที่จะเอาชนะว่าใครอ่ะจะสามารถยุติเรื่องนี้ได้ก่อนดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณพูดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างในสามจังหวัดเกิดขึ้นเพราะงบประมาณเนี่ยดึงงบประมาณมาใช้มาผ่านเล่นโดยที่คุณไม่ดูตัวแสดงที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มขบวนการเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังปกปิดหรือไม่พูดถึงการมีจริงของพวกเขาอยู่ ไอ้พวกที่มันพูดอีนักการเมืองที่มันพูดอ่ะคือผมอยากรู้ว่ามันพูดมันต้องการอะไร คือสิ่งที่ไปพูดอ่ะแค่เนี้ยพูดให้ประชาชนในพื้นที่มันรู้สึกอุ่นใจไปพูดให้เขาเครียดอ่ะนึกออกไหมฮะไปพูดเรื่องเอกราชแบบเนี้ยแล้วคนในพื้นที่คนกลุ่มน้อยเขาอยู่ยังไงอ่ะเอกราชแล้วไงต่อเคยพูดกับเขาไหมแล้วยังไงต่อแล้วโครงสร้างเดิมของไทยมันไม่ดีตรงไหนอ่ะบอกกระจายอำนาจแล้วอบจไม่พอเหรอทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยคุณไปดูเลยฮะอบจหรือว่ากระทั่งเทศบาลเนี่ยให้อำนาจกับท้องถิ่นในการรังสรรค์ประเพณีท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยจัดโครงการต่างๆเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะโดยที่ส่วนกลางไม่ต้องยุ่งเลยแล้วมาที่มาพูดเรื่องเอกราชนะฮะผมถามจริงๆเหรอพูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาทุกวันนี้เนี่ยโครงสร้างการปกครองไทยก็เอื้ออำนาจกับการ decentralization ก็คือการกระจายอำนาจเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะและที่พูดคำว่าเอกราชขึ้นมาเนี่ยเอกราชเนี่ยในรูปแบบไหนต้องพูดให้เคลียร์เอกราชแบบปกครองตัวเองแบบประเทศนั้นประเทศนี้จะเป็นรัฐอิสลามเหรอหรือจะเป็นเอกราชแบบสิงคโปร์หรือเป็นเอกราชแบบประเทศที่เป็นประชาธิปไตยซึ่งไม่มีใครให้คำตอบเลย การที่คุณพูดคำว่าเอกราชโดยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเนี่ยประโยชน์มันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ใช่คนกำปงทั่วไปเลย แต่เป็นกลุ่มขบวนการหรือเปล่า และการที่คุณพูดเนี่ยคุณก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ ผมเห็นมีการพูดใน Clubhouse พูดใน Facebook พูดใน YouTube รู้ดีเรื่องปัญหาสามจังหวัดอย่างนู้นอย่างนี้พูดเป็นฉากฉากว่าต้องการเอกราชสนับสนุนให้ชาวปาตานีก่อเอกราชเนี่ยคนพวกนี้เคยอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า เคยไปฝังตัวไหม เคยเห็นไหมว่าปัญหาจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น หรือแค่อ่านจากไอ้พวกเพจหนังสือทั่วไปที่เขียนด่ารัฐไทยเฉยๆ ถ้าอ่านมาแค่นั้นนะผมขอร้องอย่าพูด เพราะยิ่งพูดมันจะยิ่งเป็นปัญหาครับ ไม่ต้องพูดถึงเอกราชหรอกแค่ autonomy เนี่ยเรื่องสิทธิการปกครองตนเองเนี่ยคุณจะทำยังไงกับคนกลุ่มน้อยในพื้นที่ คนไทยในพื้นที่ คนจีนในพื้นที่ คนอื่นๆในพื้นที่ที่เขาอยู่มาตั้งแต่เป็นร้อยร้อยปีตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเนี่ยคุณจะมั่นใจได้ยังไงคนพวกนี้จะได้รับสิทธิเท่ากับที่รัฐไทยตอนนี้ให้อยู่